แต่ตอนนี้นะคะพูดถึงเพลงไทยสากลเห็นแขกของเราด้านหลังแล้ว
จ้า โอ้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 
อดใจไม่ไหวตอนนี้นะคุณขาบอกเลยว่าไม่ธรรมดาเขาไม่ได้มาแค่คนเดียวนะคะ
ฮะ เขามา10 คน
ใช่ค่ะยอกเขามากับแดนเซอร์สาวสวยเพราะว่าเราจะได้เต้นกันให้สนุกสนานเลย
<laughs> จริงจริงๆคนด้านหลังของเราเนี่ยเขาเป็นคนหนึ่งที่คว้ารางวัล
Popular Vote
Popular Vote ของงานเวทีประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดมาแล้วด้วย
ใช่
ไม่รอช้าดีกว่า
ไม่รอช้านะคะขอเชิญคุณอ๊อฟ
ครับ
ศุภณัฐค่ะกับเพลงใหม่นะคะคาสโนว
โนวีี
เอาละสิละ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 เอาละสิแบบนี้ต้องคิดหนัก เอาละเว้ยละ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 เอาละเว้ยหลงรักคนเจ้าชู้ เอาละสิละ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 เอาละสิมันยั่วยวนให้สู้ เอาละเว้ยละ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 เอาละเว้ยอยู่เฉยคงไม่ไหว โอคาสโนวีที่รักฉันชักอยากกลายเป็นเหยื่อหากเธอเป็นเสือเอาเกลือจิ้มเกลือจิ้มดูสักทีจะดีไหมเผ็ดเผ็ดร้อนร้อนนะสดรสชาติคงจะถึงใจมันรอไม่ไหวมันทนไม่ไหวละเธอจ้า งั้นลองรักกันมามา เอาละสิละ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 เอาละสิยิ่งใกล้ยิ่งไว้วัน เอาละเว้ยละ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 เอาละเว้ยโอ้ยฉันมันลุ่มหลง เอาละสิละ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 เอาละสิงานนี้ต้องไปส่ง เอาละเว้ยละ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 เอาละเว้ยฉันคงต้องเสี่ยงตายโอคาสโนวีที่รักฉันชักอยากกลายเป็นเหยื่อหากเธอเป็นเสือเอาเกลือจิ้มเกลือจิ้มดูสักทีจะดีไหมเผ็ดเผ็ดร้อนร้อนนะสดรสชาติคงจะถึงใจมันรอไม่ไหวมันทนไม่ไหวละเธอจ้า งั้นลองรักกันมามา กลัวที่ไหนกลัวที่ไหนเนื้อหวานหวานจะชิมหรือเปล่าเราก็สิงเธอก็เสือลองถอดเสื้อมาคุยกันในเช้าเลยนัดที่ไหนละต่อที่ไหนละงัดหัวใจเอามาชนกันดูเลยคาสโนวีคาสโนวาคงเข้าท่าถ้าได้รักกัน โอคาสโนวีที่รักฉันชักอยากกลายเป็นเหยื่อหากเธอเป็นเสือเกลือจิ้มเกลือจิ้มดูสักทีจะ ดีไหมเผ็ดเผ็ดร้อนร้อนนะซอสรสชาติคงจะถึงใจ มันรอไม่ไหวมันทนไม่ไหวละเธอจ้า โอคาสโนวีที่รักฉันชักอยากกลายเป็นเหยื่อ หากเธอเป็นเสือเอาเกลือจิ้มเกลือจิ้มดูสักทีจะดีไหมเผ็ดเผ็ดร้อนร้อนนะซอสรสชาติคงจะถึงใจ มันรอไม่ไหวมันทนไม่ไหวละเธอจ้า งั้นเรารักกันมามา
มารักกัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาขอบคุณแดนเซอร์สุดสวยด้วยนะคะ
สวัสดีครับตัดหน้ากล้องเลยตรงนี้ <laughs> สวัสดีครับ
ที่สวยกว่าดิฉันนะคะโอ้
พี่ออฟครับผม
เอ้ย
โมโหโกรธมาก
อยากเป็นแดนเซอร์ไหมคุณอ่ะอยากเป็นแดนเซอร์ไหม
ขอบคุณแดนเซอร์ด้วย
ใจเย็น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 
แล้วมารักกัน
เฮ้ยน่าให้อยู่หุ่นให้ด้วยนะ
เออ เออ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 
เดี๋ยวพี่ไม่ยอมพี่ไม่เลิกยอมหนูยังเต้นไม่หยุดนะ
สนุกสนานมากเลยคุณเพลงนี้มันคือเพลงคาสโนวี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
เออพี่ออฟกับผลงานเพลงนี้ยังไง
ยังไงพี่อ๊อฟหนูขอไมค์คืนหน่อย
ขอไหม
อ๋อเหรอครับ
ให้พี่อ๊อฟได้พักผ่อนก่อนนะคะ
คือจะถามพี่ออฟเหมือนกันว่าร้อนมาสตูดิโอของเราร้อนเย็นขนาดไหน
ยังไง เย็นขนาดไหนนะ
เย็นเย็นมาก
เย็นมาก
คะ
เลย
เย็นจนเหงื่อไหลใครย้อยเลยทีเดียว
<laughs> แม่คันนิ้งขึ้นแล้วเนี่ย
เออ เนี่ย คือเขา
ใช่ค่ะ
คุณทำอะไรครับเนี่ย
ดิฉันยกเก้าอี้ไงคะ
ยกเก้าอี้เองอ่ะอ่ะอ่ะโอ้โห
อุ้ย
ยกเก้าอี้
อ่ะ
โอ้ย
กัน
ขอบคุณทีมงานนะฮะเป็นทีมงานแล้วด้วยในตัว
ขอบคุณทีมงานด้วยค่ะ
<laughs> ชอบตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันเดี๋ยวจัดเก้าอี้ก่อนเออชอบตรงนี้อ่ะ
โอ้
อ่ะ
ขอบคุณคุณปูนมากเลยฮะ
โหสุดยอดมากเลย
สุดยอดป่ะ
ทำทุกอย่างเลยทำทุกอย่างเลยนะ
อ่ะนั่งลง
เชิญครับผมเชิญครับ
วู้ฮู
ครับผม
้สวัสดีค่ะ
อยากให้พี่ออฟเนี่ยทักทายแฟนๆอย่างเป็นทางการอีกสักรอบหนึ่งครับผมกล้อง
ค่ะ
อุ้ยลืมแชร์ของตัวเองเลยสวัสดี
ไหนดี
โอ้ยตายแล้วแม่โกรธ
ครับ สวัสดีครับผมพี่น้อง ชาวคมชัดลึกอวอร์ดนะครับอวอร์ดเนี่ย
ค่ะ
เออ
ก็ศิษย์เก่าอวอร์ดไง
อันนี้เห็นไหมเออเขามา
ว่าไป
ครับ
ปุ๊บเขาบัฟเลยนะว่าเขาได้รางวัลเออ
ก็ สวัสดีนะครับแล้วก็คิดถึงทุกคนนะครับผมมาตลอดหลายสิบปีนะฮะ
อืม
ครับก็ขอบคุณทุกคนที่ยังรู้จักแล้วก็ติดตามอ๊อฟอยู่นะฮะวันนี้ก็ขอบคุณมากครับมีอะไรสงสัยก็ฝากพิธีกรมาถามกันเลย
ค่ะ
เออชอบชอบ
สามารถคุยกันได้ในลงในไลฟ์เนาะอยากคิดถึง
ติดแฮชแท็กได้ไหม
แฮชแท็กใครคะ
เออออฟเอ็กคมชัดลึกเออได้อยู่นะได้อยู่นะคิดตรงนี้สดๆเลยนะอ่ะ
ได้อยู่อ่ะพูดถึงการทำงานค่ะพี่
เออ
หายหน้าหายตาไปนานแล้วเนี่ยมาปล่อยเพลงใหม่แล้วอยู่ค่ายใหม่ด้วยเล่าเลย
อืม เออ
ใช่ก็ไม่ได้อยู่ค่ายมาเนี่ยหลายปีเกิน 5 ปีอยู่นะ
อืม
โอ้
ฮะก็เพราะว่าคือเป็นช่วงที่เรารู้สึกว่าอยากออกไปแบบทำเพลงเอง
ค่ะ นานอยู่
อืม
อืม
นะฮะก็เลยแบบ
อืม
ตอนนั้นพอมีทุนอยู่บ้าง
ครับ
ก็อยากออกซิงเกิลเองในแนวที่เราอยากได้
อ่า
ชอบ
สนอง need
เออ
เพราะว่าแบบมันตอนนั้นไม่ได้เบื่อลูกทุ่งนะแต่ก็เฮ้ยอยากลองอย่างอื่นบ้าง
เออ อ่า
อืม
เลยไปออกเพลงป๊อปมั่งเพลงร็อกมั่ง
เออ เออ
เออ
นะครับแล้วมันก็แบบคนก็รู้จักบ้างไม่รู้จักบ้าง
เออเออ
เออ
นะฮะแรง
เออ
promote ไม่พอก็
เออ
อ๋อ
ทีนี้เนี่ยพอมาถึงปีนี้เนี่ยก็เลยแบบมีทีมงานเขาติดต่อมาก็แบบอ้าวดีเลยพี่ผมแบบ
ครับ
อยากพอดี
ผมอยากมีบ้านอยู่แล้ว
เอ
อืม
นะฮะแล้วก็อยากออกเพลงเร็วที่เต้นๆด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมัน
อ อืม
ค่ะ
ทำคนเดียวไม่ได้
เออ
มันต้องมี
เออ
ทีมงานหลายอย่างประสานกัน
อืม
นะฮะก็เลยออกมาเป็นเพลงนี้กับค่ายใหม่
เพลงนี้
ค่ายใหม่พูดค่ายเลยค่ะ
เออ
GD
Jidy Entertainment นะครับผมเป็น
เออ
อยู่ค่ายนี้
ค่ายใหม่ที่เขาเรียกว่าครบเครื่องนะฮะ
ครับ อืม
อืม
ไม่ได้มีแค่อ๊อฟลูกทุ่ง
อืม อ่า
มีใครคะ
นะ ยังมีวงอัลไซเมอร์
อ่
มีนอย
อืม
า
ซี่ก็คือเป็นวงร็อกบ้างป๊อปบ้างเนี่ย
อ่า
ครับ
ค่ะ
ผสมกันแบบให้ทุกคนได้ฟังกันแบบอิ่มเลย
ผสม มีทุกแนวอยู่ในนี้
อืม
ใช่ครับ
การ
อืม
ใช่ครับ
ทำงานล่ะฮะพี่กับการทำงานก้าวเข้ามาในรูปแบบของค่ายอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
เราได้ใส่ความเป็นตัวเองหรือว่าความสนุกสนานแบบใหม่ขนาดไหนเออ
ก็ถือว่าเป็นแนวที่
ที่มันเป็นตัวตนของเราอยู่แล้วเนี่ยคือเป็น
ครับ
อืม
แนวที่คนเขาจดจำเราว่าเราเนี่ยกระรอกน้อย
อืม
เอ
นึกถึงอ๊อฟแล้วก็
อา
อ
อา
ลูกทุ่งมันจะมีอยู่ไม่กี่คำไม่กี่วลีที่คนรู้จักเพราะนั้นเราก็อาจจะเสริมขึ้นไปหน่อยก็คือว่าแล้วเป็นลักษณะแบบไหน
เออ
อืม
อืม
คือแบบสนุกมากขึ้น
อืม
ไม่ได้เต้นนานแล้วกลับมาเต้นอีกไหม
เออเหงื่อแตกเลยเนี่ยแม่เอ
เออ <laughs> ขอกระดาษทิชชู่ด้วยครับผม
อ๋อไม่มีค่ะเออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ด้วยบุคลิกของเราตอนนี้มันโตขึ้นกว่าเมื่อก่อน
ครับ
ค่ะ
นะการจีบสาวในอารมณ์ของเพลงเนี่ยมันก็จะแตกต่างกับเมื่อก่อน
อืม ครับ เอ
เอ
ด้วย
อ
อ
มันจะไม่หน่อมแนมแล้ว
อา
เออ
เพราะนั้นเพลงนี้มันก็เลยเป็นที่ไปที่มาว่าแบบ
เออ
พูดถึงรักกันแบบโตๆจีบกันแบบโตๆเลย
อืม คาสโนวี
เออ
คาสโนวี่
เออ
เออ
แล้วเราเป็นคาสโนวา
เออ
เออ
ไปจีบกับคนที่มีเสน่ห์ เขาเป็นเสือเราสิง
เออ
เออ
ต้องมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อาอันนี้เอาชีวิตจริงมาใช้เปล่า
ไม่ได้เดี๋ยวแฟนเขาดุอยู่นะ
อุ้ยรู้ได้ไงอะ
ไม่ใช่ไงไม่เราถามไงเราแอบถามเขาไงเออ
เออเขาก็แหมคุณก็อันนี้ก็เป็นแค่แบบบทบาทใน
<laughs>
character ของเพลงแต่ตัวจริงไม่ใช่แบบนั้นใช่ไหมพี่
อา
ตัวจริงไม่เลยครับผม
เออ
เออ
เป็นคนรักครอบครัว
เออ
เออ
ไอ้นี่คุณไปจบ comedy หรือว่าที่คอมอะไรกันมาป่ะ
นั่นน่ะสิเออ
พร้อมกันใช่ไหมอา
ตลอด
เออ
พร้อมกันนอกจากนี้แล้วเนี่ยทีนี้นอก
ยังไง
บทเพลงอันนี้ความแปลกใหม่ของเพลงอันนี้พี่อ๊อฟมันมีอะไรบ้างอะพี่
ครับผม มันมีความแปลกอย่างแรกก็คือเรื่องของทำนองดนตรีเนี่ยฮะมันจะเป็นมีความจังหวะนะฮะมันจะเป็นแนวฟังก์หน่อย
อืม เออ
อืม
ใช่ๆ
จับ
อืม
คือบางคนเนี่ยฟังเพลงฝรั่งมาอาจจะรู้จักแบบบรูโนมาอะไร
อ่
อา
มันจะออกแนวประมาณนั้น
า
ครับ
แบบฟังก์นะฮะแบบโยกได้โยกได้
ค่ะ
อืม
อืม
นะฮะไม่ใช่แบบมา dance เต้นตับตับตับเลย
เออ
เออๆ
อันนี้คือแบบใครไม่เต้นก็โยกไป
อ่ะโยกไปแบบดิว
อาใช่
เอาละสิละเอาละ
เออ
อ่า
สิละเอาละสิ
เออใช่ไหม
บูโน่ไม่มาแต่ออฟมาอ่า
อา อา
อุ้ยสุดยอด
อุ้ย เฮ้ยเออ
<laughs> ได้อยู่อยู่ในวงได้ด้วยเออ
ได้ไหม ได้เอออันนี้ก็คือเรื่องราวของเพลงพี่แต่อยาก
อา
ครับ
รู้ว่าแบบเออตอนที่หายไปเนี่ย5 ปีเนี่ย
ทำอะไร
พี่ทำอะไรนอกจากทำเพลงบ้าง
นอกจากเพลง
งานหลักก็คือละครครับ
อา
อืมอืม
ที่ไปเล่นหลายช่องอยู่อย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
ฮะก็ถือว่าเป็นฟรีแลนซ์
อืม
เออ
แต่เพลงเนี่ยเราทำเองอยู่เรื่อยๆตลอด
ครับ
นะเพราะว่ามีรุ่นพี่ในวงการนะอย่างเสนาลิงหรือเสนาหอยอะไรเงี้ยเจอปุ๊บก็บอกอ๊อฟเป็นนักร้องอย่าทิ้งเรื่องเพลงนะเว้ย
อืมๆ อา
เออ
ได้ครับงั้นเดี๋ยว เราเล่นละครไปเราก็แอบไปทำเพลงบ้าง ไปทำแบบงบน้อยๆอ่ะแบบ
เออๆ อืม
เออ
ให้คนได้พอแบบพอฟังกันแบบเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มอะไรเงี้ย
อืม
ก็จะมาจัดเต็มก็ตอนที่มีค่ายนี่แหละ
เออแต่
เออ
เอาของเมาส์ตอนนั้น
ฮะ
อืม
เงินทุนนะพี่คือเหมือนกับ
ครับ
<laughs>
ว่าเราทำไปเองอะเนาะ
ครับ
แล้วเงินก็หายไปกับน้ำอย่างเงี้ยมันเศร้ามันเศร้ามันเจ็บปวดมันยังไง
เออ หายไป มันต้องเศร้าใช่ไหม
คุยกับใคร
เอ
<chuckles> เสี่ยอ๊อฟ
อเสียออฟเสียออฟเออ
เสี่ยออฟใช่ก่อนทำเพลงอะเรียกตัวเองเสี่ยออฟ
เออ
เออแล้ว
พอทำเพลงเสร็จปุ๊บโอ้โห400,000ว่ะ
หลัง <chuckles> โอ้โฮ
เออ
ฮะ จริง
ก็หนึ่งซิงเกิลใช่ป่ะพี่
หายไปเยอะเลยนะ
หนึ่งซิงเกิลเนี่ย
1 ซิงเกิล
ไม่ว่าจะ
400,000
MV produce เพลง
มัน
เออ
ห้องอัด
ตั้งแต่เรื่องของเพลงมา MV มา
อืม
เขียน
นางเอกกี่คนแล้วเชื่อไหมว่าทำ MV ครั้งแรกเนี่ย
อืม
เออ
คือแบบคุยกับผู้กำกับไว้ผู้กำกับบอกอ๊อฟต้องอลังการ
เออ
อา
ทำยังไงพี่ต้องมีนางเอก4คน
โอ้โห
โอ้โฮ
อ๋อได้ได้ได้ทีแรกยังไม่รู้อะไรพอปรากฏว่า มันดีทุกอย่างอะแต่ไม่ดีก็ตอนจ่ายตังค์นี่แหละ
ฮะ
เออใช่มันไม่ดีตรงนี้แหละพี่เออ
โหนางเอกค่าตัวแพงแต่ละคนอะไรเงี้ย
ที่หลังก็จ้างพวกหนูสิ
อืม ตอนนั้นไม่รู้จักกันไงตอนนั้นไม่รู้จัก
อ๋ออ๋อไม่รู้จักโอเค
ไปฟรีใช่ไหม
กันไปฟรีไปฟรี
ฟรีฟรีฟรี
แถมแบบมันมีอุปสรรคในการทำงานด้วยตัวเองด้วยแล้วเราไป
เออ
เออ
เรียนรู้มาเงี้ยคือสมมุติใครมาสายหน่อยเงี้ยอ้าวเอาแล้วไงทีมงานมีปัญหาแล้ว
เออ อ่าใช่ใช่
เออวีนทิปวีน
ค่า
ใช่
วีน
คอสโน่นนี่นั่นที่บวกเพิ่ม
คอสเพิ่มครับคือกองต้องเลิก4 ทุ่ม
อ่า
อ่ะ
กลายเป็นลากออกไปเที่ยงคืนกว่า
คืนเออเออเออ
เออก็ต้องจ่าย
เนี่ยต้องจ่าย
ต้อง
ค่ะลุง
double เลยนั่นแหละ
จ่าย
อืม
อืม
มันเลยเป็นที่มาว่า400,000คืออะไรอ่ะ
เออ
เออ
อืม
ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิต
ใช่ครับใช่ประสบการณ์
ใช่ไหมฮะ เออกับการทำตรงนี้แล้วปุ๊บจริงๆแล้วถามว่า5ปีที่ผ่านมามันก็ได้อะไรกลับมาเยอะเหมือน
เออ
โอ้ได้ประสบการณ์เยอะเลยนะฮะ
กันถูกไหม
เออ
เออ
คือเหมือนกับเรารู้สึกเลยว่าเราโตขึ้นนะ
แล้วก็
อ่า
เราดูแบบ เราไม่เด็กแล้วอะอย่างเมื่อ
อืม
อืม
ก่อนเนี้ยเราจะไม่ค่อยอยากมีส่วนร่วม
อืม
เวลาผู้ใหญ่มาคุยเรื่องเพลงอะไรนะได้ครับได้
เออเอาเลย
อ่
ครับ
ได้หมดได้หมด
า
เดี๋ยวให้ผมไปร้องเมื่อไหร่บอกนะอะไรเงี้ย
เออ
อ่า
แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่าไม่อยากจะให้มันแบบ มีช่องว่างมีผิดพลาดอะไรเลย
อ่า
นะมีอะไรผมขอร่วมประชุมด้วยได้ไหม
เออเออ
เออ
เป็นอย่างนั้นเลย
ก็คือเป็นเจอพี่อ๊อฟใน
อืม
part ที่โตขึ้น
ครับ
เออ
ทั้งเรื่องของงานเพลงและก็เรื่องของการทำงาน
ใช่
ค่ะ
นี่อยากทีนี้อยากจะวกกลับเข้ามาถามเรื่องของงานประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดนิดนึงน่
นี
ี่
อืม
เข้างานแล้วเข้างานอยู่
ครับ
ศิษย์เก่าจ้ะศิษย์
เป็น ต้องบอกว่า
<laughs> ศิษย์เก่าศิษย์
เก่า
พี่อ๊อฟเป็นศิษย์เก่าแล้วก็เป็นคนที่คว้า
เก่า
คว้ารางวัล
รางวัล
Popular Vote
ในปีนั้นด้วย
สาขา
ใช่ครับผมไทยลูกทุ่ง
เพลงไทยลูกทุ่งพี่
เออ
Popular Vote เลย นะ
Popular Vote
Popular Vote
เมื่อ8 ปีที่แล้ว
ใช่ประมาณ8ปี
ตอน 8ปีนั้นเรายังไม่เกิดใช่ไหม
ใช่
ใช่ค่ะ
เอ้า <laughs> เดี๋ยวก่อน
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นเดี๋ยวล้อเล่นล้อเล่น
เดี๋ยวก่อน
เออ
ตอนนั้นจริงๆถ้าย้อนไป8ปีเรา ก็เห็นการรับรางวัลอยู่แล้ว
ครับ
อืม
เริ่มที่จะเข้าวงการใหม่ๆตอนนั้นพี่อ๊อฟพอรู้ว่างานประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดเราได้รางวัลเป็นไงบ้างเออ
ก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมรู้สึกซาบซึ้งกับแฟนคลับมากพอ
อืม
อืม
ยุคนั้นคือยุคหนังสือพิมพ์
ใช่ใช่ใช่
เออใช
ถูกไหมครั่บแล้ว ทางตามกฎแล้วเขาประกาศว่าต้องตัดหนังสือพิมพ์
ต้องซื้อใช่ใช่
ถูกต้องซื้อเป็นหัวหัวจากทั่วประเทศเลยมารวมกันน่ะ
อะไรอย่างเงี้ยแบบโอ้โห
แล้วเพื่อจะมาชมพี่อืม
หรือคนข้างบ้าน
อ่า
เออ
ไม่ใช้ขอ
เออขอ
เอออืมอืม
ขอ คือทุกคนร่วมจิตร่วมใจกันดีมากครับก็กราบขอบพระคุณ
เออ
เออกราบ
เ
นี่
เก่งกราบด้วย
ออ
นะฮะคือเป็นยุคก่อนเป็นยุคอะไรที่แบบมานะมากแล้วถ้าเกิดใครทำให้เราแบบถ้าเกิดใครทำอะไรสำเร็จได้เนี่ยแปลว่าเขาแบบทุ่มเทมากๆจริงๆ
อ่าใช่ ทุ่มเทสุดๆอืม
อืมอืม
ใช่ครับ นะแล้วก็รู้สึกดีใจมากในวันที่ได้รับรางวัลมันเซอร์ไพรส์จริงๆนี่คือ Popular Vote แบบระดับประเทศนะ
เออ อืม
เออ
คือเป็นรางวัลมหาชนน่ะเนาะ
ครับแปล
ใช่
ที่ร่วมกันว่า
ว่าทั้งประเทศเนี่ยซื้อหนังสือพิมพ์มาตัด
ใช่
กรรไกรกี่ด้ามอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหกันไกลกี่ด้ามอ่ะเออ
หนังสือพิมพ์กี่ฉบับแบบ
อ่า
เออ
มันรู้สึกตื้นตันมากดีใจมาก
อืม
แต่ตอนนี้ก็เป็นโหวตเอานะคะสำหรับ Popular Vote ของเรานะคะและงานคมชัดลึกเพ่ราะตอนนี้เราไม่มีหนังสือพิมพ์แล้วนะคะอยู่เป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ไงเธอจะได้เข้า
อ่า ใช
ใช
ถึงง่าย
ถูกเขาเรียกว่าปรับเปลี่ยนแพลตฟอร์ม
่
เอ
ให้กับยุคเข้ากับสมัย
อ เออ
พอมาเขาเรียกว่าพูดถึงความศักดิ์สิทธิ์ของงานประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดว่าในมุมมองของพี่อ๊อฟเองเป็นยังไง
ครับ ก็มันศักดิ์สิทธิ์ก็ตรงที่ว่าทำให้เรามีงานนี้นะครับ <laughs> ทำให้เรามีวันนี้เลยนะ
เอ อ
อ่ะหลังจากนั้นไงพี่หลัง
อืม
ครับ
จากรับรางวัลใช่ไหม
ใช่ พอรับรางวัลแล้วปุ๊บเนี่ยคือมันก็ทำให้แบบโอกาสต่างๆ
อืม
อืม
มันเข้ามาหาเราอยู่
เออ
อืม
แบบจนถึงทุกวันนี้เลยจริงๆ
อืม
นะฮะเนี่ยก็ คือผมว่ารางวัลที่เนี่ยเป็นรางวัลที่ใหญ่มาก
เออ
ยิ่งใหญ่จริงๆ แล้วตอนนั้นคนดูก็แบบเกินพันในฮอนะ
เกินเบอร์เกินเบอร์
ในหอ
เกิน
เออ
เออเออเออ
มากเกินมาก
เกินมาก
เพราะตอนนั้นคือมีความอลังการในส่วนของเพราะเขามีประกาศเรื่องของ
ลงทุ่งด้วย
ลูกทุ่งด้วย
ใช่ใช่ครับ
เออแววแววว่าแอบกระซิบได้ไหมแววแววว่าจะมีเรื่องของ
อนาคตอนาคต
ลูกทุ่งกลับมาอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันเออ
เอ
ฮัน
อนาคตอันนี้
อสำหรับ
นาย
แวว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 ยังไม่มีสรุปเออ
เออจะได้เป็นกำลังใจให้กับศิลปินเนาะ
เหรอครับ
ใช่สาขาลูกทุ่ง
ซื้อเท่าไหร่ครับซื้อเท่าไหร่ฮะ
อุ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วน่ากลัว
รางวัลนี้เขาไม่ซื้อกันคุณ
อ๋อ
ไม่มี
เออเขาคณะกรรมการคัดสรร
<laughs> ไม่มี ใช่ผมก็พูดเผื่อไว้เท่านั้นเองว่าไม่มีซื้อนะครับ
เอ
เอ
บอกให้
อ
อไม่มีซื้อไม่มีซื้อ
ฟังบอกให้ฟัง ต้องความสามารถคุณค่าเท่านั้น
ใช่
เออเออ
อืม
คุณค่าที่พี่อ๊อฟคู่ควรนะคะ
เออ นี่
วิผมเลยเหรอ
เออใช่นี่ดิฉันติดใจท่าเต้นเพลง
เรื่อง อ่า เพลงเมื่อกี้ใช่ไหมคาสโนวี
ใช่ สอนหนูสัก
สัก step
เออสัก28แล้วอะไรว่าไปหน่อยเดี๋ยวพี่
ได้
เออ
มา
ครับผมได้ครับผม
นี่หน่อย
อ่ะเอาเพลงมาเลยเหรอเออชอบ
โอ้โหเพลง
เออ
ชอบชอบทีมงานของเรา
วู้ฮู้วู้ฮู้
แต่อ่อนนั้นเนี่ยอยากจะแบบอยากได้
เอายังไง
มัน
ทิชชู่ให้พี่ออฟนิดนึง
จะมีสองท่าเต้นหลักๆเลยนะครับ
อ่ะ
อ่ะ
ครับ
ที่เต้นง่ายๆรู้จักการเขาเรียกอะไรนะดึงดาวไหมฮะ
อ๋อดึงดาว
อย่างนี้เหรอ
ประมาณนี้ดึงดาวประมาณนี้แต่อันนี้ก็คือแบบกำมือไว้
เออ
กำมือไว้
กำมือ
เออ
อ่ะอ่ะ
เบาๆนะฮะแล้วก็
เออ
เอามาชนกัน แล้วก็ดึงดาว
ดึงดาว
ส่วนสะโพกเนี่ย
เออยังไง
เออ
มือไปทางนู้นสะโพกต้องไปทางนี้
วันนี้
อ๋อ
อ่ะอย่างงี้
โอ้ย
ปั๊บ
โอ้ย
กระโดด กระโดดนี่
โอ้ย
กระโดด
ท่าแรก
เออ
เออ
นี่คือท่าแรก
ท่าแรก ท่าแรก
ส่วนท่าที่สองคล้ายกันครับแต่ว่าดึง
ดึง
ดิน
ดึงล่าง
ล่างดึง
ดึงดินดึงหญ้า
ดึงดินดึงดิน
ล่าง
ดึงหญ้า
ดึงหญ้าอ่า
ดึงยาอ่ะ
เหมือนเดิมครับ
อ่า
เออเออ
เออ
ตบมือหน่อยตบมือปั๊บ
เอาตบมืออ่ะ
เออ
อึ๊บ
เออ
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 อ่ะพอแล้วพี่ก็คือเดี๋ยวจะลองเต้นกันไหม
อ่ะ ต้องจังหวะมาใช่ไหมอ่ะอ่ะขอเพลงหน่อย
ห้าสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเอ้าเอ้าเอ้า
เออ เออ เออ
เอ้าเปลี่ยนท่าครับ
เอ้ยอ่ะเอ้ย
ดึงหญ้าดึงหญ้าเอ้า
เอ้ย
เออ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 เอ
ดึงหญ้า นี
อ
เอาเดี๋ยวนะคุณนะเข้าใจแล้วว่าทำไมพี่อมเหงื่อแตก
่
ใช่คุณผู้ชมค่ะดิฉันเต้นแค่เนี้ยสองท่าเนี่ยเหงื่อไหลแล้วพี่อ๊อฟเต้นขนาดนั้นจะไม่เหงื่อไหลได้ยังไง
เออ เออ ไม่หรอกชอบชุดด้วยดูชุดด้วย
เออพี่
หนาวมากขนมิงมากเอา
ดูชุด
เออ
เอ
จริง
หนาวเนาะเออหนาวอ่ะนั่งกันดีกว่า
สกิโม
ๆพี่อ๊อฟครับนอกจากนี้นอกจากเพลงนี้ที่ปล่อยออกมาแล้วกระแสเป็นไงบ้าง
อุ๊ยกระแสมาอยู่
เออ
เออ
เรื่อยๆเลยครับผมเพราะก็จริงๆถือเป็นค่ายใหม่ด้วยแหละฮะก็
เออ เออ
อืมอืม
อยู่ในกระบวนการนะฮะที่กำลังแบบเผยแพร่ให้คนเนี่ยรู้จักแล้วก็มากดติดตามกดแชร์ Subscribe กันใน
อืม เออ
อืมอืม
YouTube Jidy Entertainment นะครับก็ฝากติดตามกันด้วย
อืม เออแฟนๆของเราเองบอกยังไงบ้างหลังจากที่เอ้ยปล่อยเพลงนี้ออกมาได้เราอ่าน
ครับ
feedback กันไหม
วันแรกที่ ลง MV มาเนี่ยออฟอ่านเม้นแรกเลย
ครับ เออ
ก็ชื่นใจแล้ว
อืม
เออ
นะฮะมีแบบมาจากไหนก็ไม่รู้เขาบอกว่าเฮ้ยออฟถูกใจมากเลย
อืม
ทั้งเพลงทั้ง MV ทั้งอะไรมันเข้ากันได้ดีแล้วก็ดนตรีแนวนี้เนี่ยคนชอบฟังอยู่
ดี เออ อืม
เออ
มันโจ๊ะมันโจ๊ะแล้วมันโยกได้
เออ อืม
เออมันมีแบบว่าหลากหลายอะไรอย่าง
อืม
ใช่
เออ
งี้
ครับผม
ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีกับเพลงใหม่
แต่บางคนเนี่ยเม้นมาเนี่ยไม่เกี่ยวกับผมเลยนะ
ยังไง อ๋อเหรอ
ชอบน้องมิ้วมากเลยจ้าอะไรอย่าง
อ่ะ
อ่า
เงี้ย
อ่ะได้ไหมได้ไหมอันนี้ก็ได้หน่อยละอยู่ในส่วนหนึ่งของ
เออ
MV ไหม
ก็โอเคเขาเป็นนางเอกไงฮะ
เออนั่นไง
เออ
เป็นน้องมิ้วน้องไวตามิ้วเป็นดาว TikTok
อืม
อื
เพราะนั้นเนี่ยมีแบบคนที่ตามมาจาก
ม
อ่านี่ไงนี่ไง
น้องมิ้วเนี่ยเยอะเลย
เออ
เออ
พูดถึงตัว MV ก็ดูมีความนำสมัยแล้วก็ดูแตกต่าง
ทันสมัยเออพี่
ใช่
มากเลยเนาะพี่เนาะ
อ๋อ MV นี่ก็ต้องขอบคุณคุณ
เออ
A วิตามิน A ด้วย
ฮะ
นะฮะเพราะว่าเป็นคนถ่ายให้เองเลยใช่
ค่ะ อ๋อเหรอ
เออ
จริงๆอ่ะ เรารบกวนพี่เขามาออกแบบท่าเต้นเฉยๆ
ครับ
ค่ะ
แต่ทีนี้เนี่ยพี่เขาดูแลให้หมดเลย organize งานติดต่อสถานที่แล้วก็เป็นตากล้องถ่ายให้ครึ่ง
อืมอืม โอ้โ
เออ
วัน
ห
เออ
นะฮะตัดต่อเองด้วยคือเก่ง
เกินจริงมาก
ครับ
มากพี่เอวิตามินเอเก่งมาก
เหรอ เออ
เออ จริงๆเราพูดถึงงานการทำงานเพลงในสมัยนี้พี่อ๊อฟ
พี่เขา มันแตกต่างกับเออ
มันแตกต่างแต่เมื่อก่อนหรือมันมีความยากขึ้นขนาดไหนอะ
จริงๆอ่ะการทำงานนะฮะมันเท่ากันเลยมันเหมือนกันแต่ว่าค่านิยมของคนฟังอันนี้เนี่ยมันจะแตกต่างจากเมื่อก่อน
เออเออ อืม อืม
อืม
นะฮะก็คือการเดาทางไม่ถูกเลยล่ะ
เออ
เออ
นะฮะ
จริงพี่
เออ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 
เดี๋ยวนี้คนชอบอย่างนั้นชอบอย่างนี้แบบไปได้หลากหลายนะฮะตามช่องทางของแบบยุคดิจิตอล
อืม เออ
อืม
นะเพราะนั้นเนี่ย ก็มันก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งก็คือว่าเป็นการเปิดโอกาสให้คนที่มีความฝันน่ะเขาเกิดใหม่ได้เร็วขึ้นเขา
อ่
อืม
ตามฝันตัวเองได้เร็วขึ้น
า
อืม
งบมี10,000 เดียวก็ทำเพลงได้
เออจริง
เออก็จริง
อันนี้ผมยกย่องยุคดิจิตอลนะฮะทำให้คนที่เขารู้สึกว่าบางคนบ้านอยู่ไกลกรุงเทพ
เออ อ่ะ
อ่ะ
ไม่ต้องมาที่นี่
อืม
ค่ะ
ทำเพลงเองปล่อยอะไรในสักโซเชียลหนึ่งแล้วมันก็มีโอกาส
เออ
นะฮะแต่สำหรับคนในวงการอย่างเราอย่างเงี้ย
อืม เออ
หน้าที่ที่ดีที่สุดก็คือทำให้ดีที่สุด
อืม
อืม
ทำให้มาตรฐานยังคงอยู่
อืม
ครับ
เออ
ตอนนี้โควิดโคใจ
อ่า
อะอยากจะถามนิดนึงพี่พอมันเกิดสถานการณ์โควิดขึ้นมาแล้วเราเพิ่งปล่อยเพลงอ่ะ
<laughs> อ่า
ครับ
เออ
เออมันก็ออกทัวร์คอนเสิร์ตไม่ได้พี่มีวิธีการแก้ปัญหาหรือว่าโศกเศร้าหรือว่าเหงาจิตยังไงบ้างอ๋อ
ยังไง คุณเป็นอารัมภบทเป็นกลอนเลยนะคุณบุญ
ใช่เธอฉันเข้าใจไง
เราเศร้าเหงาใจ
<laughs> เออเออ
พี่เพิ่งปล่อยเพลงมาแล้วเจอโควิดอ่ะ
จริงๆอ๊อฟเองรวมถึงทีมงานเนี่ยก็น่าจะเข้าใจอยู่แล้วฮะคือเรา
ครับ
อืม
อยู่ด้วยความเข้าใจ
อืม
อืม
ยุคนี้เนี่ยถ้าเกิดเราคาดหวังมากไปว่าโอ้โควิดนี่เป็นโอกาสของเรา มันก็อาจจะมียังไงมีความเสี่ยงแน่นอนแหละนะฮะ
อืม
อืม
ยังไงมันต้องมีเหรียญเป็นสองด้านอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
แต่สำหรับอ๊อฟเองอะเตรียมใจไว้แล้วว่าแบบเอ้าโดนก็ดีแต่ไม่โดนก็คือเรามีผลงาน
อ่า
อืม
เพราะว่าการเป็นนักร้องเนี่ย
เออ
มันวางมันแน่นิ่งไม่ได้มันต้องแบบเดินต่อไปก้าวไปข้างหน้าตลอด
เออ อืม
นะฮะ
แล้วเราแก้ปัญหาไงพี่เหมือนกับว่าแบบมีการพูดคุยมีการไลฟ์หรือว่าพูดคุยกับแฟนคลับมากเพิ่มขึ้นไหมเพราะมันเจอโควิดแล้วเพิ่งปล่อยซิงเกิลไง
ครับก็ทุกคนเข้าใจหมดนะฮะ
อืม
หน้าที่ของอ๊อฟตอนนี้ก็คือเดินเดินไปเนี่ยไปตามที่ต่างๆไปเจอ
ครับ
แล้วแจกเงินอ๋อไม่ใช่
ใครที่หน้าตาไม่ใช่
<laughs> อ๋อหยอก
หน้าตาดีๆ
เออ
หุ่นดีๆหน่อยจับมา cover
เออ
น้องๆมาเต้นกับเพลงพี่แล้ว
อ่าเออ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 
ระวัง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 
ระวังอะไร
ระวัง
ระวังอะไร
ระวัง
คนที่อยู่ที่บ้านเลยระวัง
นี่คือเราจะเข้าคำถามเรื่องหัวใจของเขาแล้วเหรอ
นะ ใช่ก็เห็นเปิดตรงเปิดตัวยังไงพี่เล่าสิ
เนี่ย
นี่
เนี่ยเห็นไหมตอนแรกผมกะว่าจะไปแล้วนะพี่เขาโยงมา
นิด ไม่ นิดเดียว
โยงมาทำไม
เอออันนี้เดียว
พี่ก็นิดเดียว
เวลาหมดแล้วไม่ใช่หรอ
ไม่มีเวลาหมดไม่มีเวลาหมด
<laughs> ชอบชอบชอบ ยังไงครับพี่อ๊อฟเรื่องหัวใจตอนนี้
ไม่มีเหรอ
ไปเจอกันได้ไงเออ
เออ
ครับเจอกันในกองละครครับเทพธิดา
เออ
อืม
ขนนกนะฮะ
เออ
อืม
แล้วต่างคนตอนแรกเลยต่างคนต่างไม่มองกัน
เออ
ผู้ใหญ่เรียกน้องมาหวัดดีผมก็ค่ะหวัดดีค่ะแล้วก็ไปนั่งนิ่งเฮ้ย
ครับ อืม
เออ
ตอนนั้นเป็นไงพอน้องเขาหวัดดีแค่นั้น
เขาก็ ผมก็โอ๊ยเด็กกระโปโล
เออ
เออวู้
ส่วนเขามองเราว่าว้าแก่จังนี่เห
รำคาญ
เออจริงเหรอ
รอคู่เราต้องเล่นคู่กันใช่ไหม
เอออ๋ออ่า
อ๋อเล่นคู่กันอย่างงี้
ใช่ บุญทิ้งเกวลี
เออ
อืม
นะฮะแต่ว่าบทในเรื่องนี้เนี่ยก็คือผมต้องเป็นนักดนตรี
ครับ
อืม
ส่วนเขาต้องเป็นแบบต้องเป็น เหมือนเป็นนักร้องที่แบบ
อ่า
เออ
ก็แก่นๆหน่อยเวลาเจอกันน่ะ
เออ
เออ
ครับ
ม้าดีดกันโหลกเงี้ย
อืม
อืม
ทีนี้แบบมันก็จะแบบเจอกันไปเจอกันมา ผมก็ยังไม่ชอบเขานะ
เออ
เออ
จนมาถึงฉากหนึ่งที่แบบเขาเริ่มร้องเพลงแล้วผมกำลังเอาใจช่วยเขาอยู่
เออ เออฮะ ครับ
อืม
ผมก็ปีนหน้าต่างดูปีนห้องน้ำ
เออเออเออ
เออ
ดูเขาซ้อมร้องเพลงในห้องน้ำแล้วก็ลื่นลงมา
เออ อืม
ผู้กำกับบอกว่าพออ๊อฟลงมาปุ๊บนะให้เกวลีเนี่ยวิ่งเข้าไปเตะพามากันเลย
โอ้โหไม่ช่วยนะเออ
<laughs> เออ
พอดีน้องเขาวิ่งมาแล้วเขาเบรกไม่ทัน
เออ
อืม
เขาก็ป้าบเข้าเต็มผมเลย
เตะจริง
อืมสัมผัสของไปแล้วหนึ่ง
<laughs> หัวเราะดังมากขอโทษด้วย
ครับเชื่อไหมว่าวันนั้นน่ะวินาทีนั้นผมมีความรู้สึกว่ามันช็อตมันจืดนะฮะ
อืม
แล้วก็แบบแวบมันในหัวว่าเฮ้ยทำไมย่าสวยจังวะ
โอ้ย
อ๋อ เดี๋ยวนะ
โอ้ย
โอ้ย
มันผิดผีแล้วมัน
เอ
อ๋อ
เขาต้องรับผิดชอบ
เออ
อ
จริงเหรอเนี่ยเอาจริงๆอ๋อ
มันเป็นความรู้สึกของเราในตอนนั้นจริงๆ
ผิดผีว่ะเออ
ผิดมันแบบ เขาสัมผัสเราแล้วเขาต้องรับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ย แล้วลืมตาดูปุ๊บผมนี่นะสยายเป็น
เออ เออ เหมือน
เป็นเจ้าหญิง
เป็นภาพสโลว์เลยใช่ไหม
เวลาพันเซลเวลาพันเซล
ใช่
พี่
เออเออ
คือก่อนหน้านี้ตอนเจอครั้งแรกเขาอ้วนไงแล้วเผอิญฉากเนี้ยมาผอม
อืม
อืม
ลดน้ำหนักมาแบบเจอกันวันนี้ผอมพอดีแล้วเป็นฉากแรกที่ปล่อยผมยาวสวย
เออ ปล่อยผมยาววู้ฮู้
เออ เท่านั้นแหละครับ
ชอบเลย
ปิ๊งเลยแล้วเขาล่ะ
อืม
เขาก็ยังเฉยๆขอโทษขอโพยขอโทษขอโพย
ยังเออ
อ่าอ่า
หลังจากนั้นมาผมก็แบบเริ่มมองเริ่มตามจีบ
อ่
อะ
เห็นว่าเขาชอบ
า
ยังไง
cover อะไรในกองอะไรเงี้ย
เออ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 
อ่าฮะ
ผมก็อีกวันนึงครับ รับอาสาเอากีตาร์มากองเลย
เออ
อุ้ย
เออเออเออ
ย่าเดี๋ยวนี่พี่บังเอิญเอากีตาร์มา
บังเอิญว่ะเออ
เออเออ
ปริ้นเนื้อมาให้ด้วยอันเบลเลอร์เลย
อ่ะอุ้ย
เออ
ตุ้งติ้งตุ้งติ้งกัน
แล้วก็เลยแบบเล่นกันเลยครับ
เออ
อืม
ร้องเพลงกันเลยทีนี้เนี่ย
อืม
ก็เริ่มมีกระแสอยู่บ้างคนก็เริ่ม
สนิท
เออ
สงสัย
เออเออ
อ๋อเหรอ
คนเริ่มสงสัยแต่ก็ยังไม่ confirm ว่าใช่หรืออะไรเงี้ย
เออเออ
เออ
ผ่านมากี่เดือนรู้ไหม3 เดือน
เออ
ตอนนั้นกองยังไม่เลิกใช่ไหมพี่
ไม่เลิกครับ
ก็ยังถ่ายอยู่เออเออ
ถ่ายอยู่ จนถ่ายจบอ่ะแล้วผมไปออกอีเวนต์หนึ่ง
เออ
อืม
อืม
เขาบอกว่ามีคนสงสัยมากจนฝากนักข่าวมาถาม
อ่า
เออ
ผมก็เลยอ่ะโอเคงั้นมันได้รู้สึกได้เวลาผมก็บอกนักข่าวบอกทั่วประเทศไปเลยว่าผมคิดกับน้องย่าจริงๆครับ
อ่า
เออ
เออ
นะ
ไม่แต่ตอนนั้นเขารู้หรือยังว่าเราตามจีบอยู่เอออยากจะรู้
แล้ว เออใช่เออ
ตอนนั้นไม่รู้
เออยังไม่รู้อีก
ก็มารู้เอาตอนที่อีกวันหนึ่งแล้วข่าวออกนี่แหละ
อ๋อ
แล้วเขาทำยังไงอ่ะพอพี่พูดไปแล้วในพูดในสื่อเลยว่าแบบใช่ครับ
ครับ
เขาว่าไงโทรมาไหม
ใช่ครับเนี่ย เขาก็โทรมานะหลังจากดู
อืม
โอ้โห
เนี่ยเพราะว่าเขาบอกว่าเนี่ยคนโทรหาเขาเยอะมากเลย
อืมอืม
แม่ก็โทรบอกเอ้ยแม่ก็โทรถาม
เออ
เออ
ยายจากร้อยเอ็ดก็โทรหา
เออ
แบบมันวุ่นวายมากเลย
<laughs> อ่าฮะ
แล้วส่วนแสบสุดก็คือใบเตยบอกน้องว่าแล้วสังเกตพวกแกมานานแล้วใน
แล้ว เออ
อ๋ออยู่ในกองด้วยกัน
กอง
<laughs> เออ
แก
ใช่ปกติเนี่ยใบเตยรู้โลกรู้นะ
เออเออ อ่า
เออ
แต่ผมเก่งแค่ไหนที่แบบโลกไม่รู้อะตลอด3 เดือนจนถ่ายเสร็จอะ
เออ เออ
จนเจอสื่อ
หลัง
ใช่
แล้ว
จากนั้นปุ๊บพอน้องทราบแล้วว่าเราคิดยังไงกับน้องมันทีนี้มันน่าจะเริ่มคุยกันจริงจังแล้ว
ก็เขาก็รับรู้
เออ
ทีนี้เนี่ยผมก็เดินหน้าต่ออย่างเต็มที่และสบายใจเขาชอบไปทำบุญ
อืม อืม
อืม
แล้วเขาจะไปไหนล่ะบินไปพิษณุโลกสุโขทัยเชียงใหม่
อืม
นี่คือบินไปทำบุญเหรอพี่
นครศรี ผมก็บินตามเขาไป
โอ้
เฮ้ย
ย
พี่ก็ชอบทำบุญเหมือนกัน
จ้า
อะไรอย่างนี้
เฮ้ย
อ๋อ
ตลอดเลย
ประมาณกี่ตอนนี้ปีกว่าปี
เออ
ครับอีก2 เดือนก็
จะกี่
มีอีก2 เดือนก็2 ปีแล้วฮะ
2 ปีโอ
2ปี เห็น้ไหมความรักยาวนาน
จริงๆเนี่ยพอพูดถึง2 ปีปุ๊บหลายๆคนก็ชอบถามวลีเด็ดนะพี่
ครับ
plan อนาคตว่ายังไง
ไง
เออ
<laughs> วลีมันต้องเป็นวลีเด็ดไงเออ
มันต้องใช่แล้วหรือเปล่ามันต้องสุดท้ายแล้วหรือเปล่าเพราะพี่ก็อายุน้อยอยู่
อายุอานาม <laughs> น้อยอยู่
เออเออยังไง
คุยกันแบบส่วนตัวไว้บ้างแล้วนะครับก็เราก็จริงจังกันทั้งคู่นะแต่ก็อนาคตเนี่ย
อืม อืม
ก็คือถ้าเกิดว่าอีกสัก4 ปีหรือ5ปีข้างหน้าเนี่ย
อืม
สภาพแบบการเงินเราบ้านเรามันผ่อนอะไรเสร็จหมดแล้วสบายใจเนี่ยก็แต่งงานกันไหมอะไรเงี้ย
เออ วู้ฮู
โอ้
เออ
กรี๊ดทำไมวะหนูคิดเออหนูคิด
คิดทำไมอ่ะ
คุณอิจฉาเขาแหละ
ทำไม
ยัง
ผมอยากรู้ผมรู้ว่าคุณอิจฉาเขาเออ
อ๋อเหรอเออ ก็ได้
ใช่เพราะว่า
เขา plan เรียบร้อยแล้ว
คือถ้าเป็นเมื่อก่อนตอนเด็กๆเนี่ยผมก็ไม่คิดที่จะคุยเรื่องนี้นะ
อืม เออ
ผมจะหนีเลยหนีเลยไม่คุยไม่คุย
อืม ไม่อยากคุย
แต่ตอนนี้เนี่ยพอมัน30ปุ๊บมันก็แบบไม่ไหวที่จะแบบไปเจ้าชู้หรือจะหนีไป
อืม
เออ
ไหนแล้วไง
อืม
เออ
เออมันรู้สึกว่าอยากมีความสุขแล้ว
เออ
อืม
คือเจอคนที่ใช่แล้วอ่ะเนาะ
ใช่ครับ
เออ
เออเจอคนที่ใช่ในกองเนาะเหมือนแบบพบรักในกองถ่ายอย่างเงี้ยแล้วเธอส่วนมากดาราเป็นแบบนี้เออ
เออ ใช่ไหม เออคุยได้ทั้งคุยเรื่องของผลงานส่วนตัว
ค่ะ
ได้คุยเรื่องของงานประกาศรางวัลคมชัดลึกรวมถึงเรื่องของความรักของพี่อ๊อฟด้วยวันนี้ถือว่าเป็นเกียรติกับคมชัดลึกไลฟ์ของเรามากเลยนะ
อืม
ขอบคุณครับ
ฮะที่ให้เกียรติมาวันนี้
ค่ะ
ขอบคุณครับ
นะครับผมขอบคุณพี่อ๊อฟมากเลยนะคร
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุ
ับ
ขอบคุณครับ
ณค่ะแต่ก่อน
อืม
ขอบคุณครับ
ที่เราจะจากกันไปนะคะอยากให้พี่อ๊อฟฝากผลงานนิดนึงไปเจอกัน่ช่องทางไหนอะไรไงบ้าง
จ้า ใช
ได้ครับผมก็เรื่องเพลงนี้แล้วกันนะครับซิงเกิลใหม่นะฮะคาสโนวี่นะครับกับที่ทำกับค่าย
ค่ะ ค่ะ
Jidy Entertainment ก็จะไม่ได้มีแค่อ๊อฟคนเดียวแล้วล่ะจะมีศิลปินท่านอื่นๆตามมาแน่นอนแบบครบทุกแนวนะฮะก็ฝากไว้ด้วยติดตามทาง
ค่ะ
YouTube นะครับกดไลค์กดแชร์เยอะๆเลยแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมติดตามผลงานหลักของผมด้วยนะฮะละคร2เรื่องครับเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซกับ อีกเรื่องหนึ่งอะไรนะ
อะไรคะ
<laughs>
อ๋อละครพี่ใช่ไหม
ละครผมอีกเรื่องหนึ่งก็อะไรวะ
ละคร
อะไรนะยังไง
หมอลำซัมเมอร์
หมอลำซัมเมอร์
เออ
ไปตัดออกให้แล้วกันนะฮะ
ใช่
<laughs> ละคร
ฝากด้วย
ใช่
สดอยู่นะพี่
อ๋อเหรอครับฝากด้วยละคร2เรื่องนี้กำลังถ่ายทำอยู่นะฮะก็
อ่า อืม
แล้วก็ กล้วยลูกเทพนะฮะธุรกิจตอนนี้ที่ทำอยู่ในยุคโค
ครับ อืม
แดนเซอร์กลับไปแล้วไม่ต้องโชว์สิ
วิดนะฮะ ราคาเป็นกันเองแล้วก็
ครับ
แล้วก็มือเขาออกเลย
เป็นสูตรโบราณที่ใครๆก็หากินได้ยาก
อ่า
กล้วยลูกเทพสั่งมาได้ที่ในเพจ Facebook นะฮะ
ครับ
อ๊อฟกล้วยลูกเทพ
นี
ครับผม
กล้วยลูกเทพ1นะคะแล้วขอย้ำอีกทีค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับรางวัลของเรานะคะ
่ เออ ครับ ครับ
คุณผู้ชมอยากให้ใครเนี่ยติดอยู่ใน Popular Vote ก็โหวตกันมาเลยนะคะตามสาขาต่างๆ
ใช่แล้ว ใช่ครับ
ที่เราได้บอกไปเบื้องต้นแต่ตอนนี้นะคะเราต้องขอลาไปก่อนค่ะคุณขา
ใช่ ฮะ ใช่ครับผมไว้โอกาสหน้าฟ้าใหม่ให้พี่อ๊อฟมีกิจกรรมดีๆมาแนะนำเราชวนพี่อ๊อฟมานั่งพูดแล้วก็นั่งคุยกันแบบนี้สนุกสนานกันอีกวันนี้เรา3คนนะฮะลาไปก่อนแล้วสวัสดีคร
ได้เลย ยินดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ับ
สวัสดีครับ
ะ